สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเวฟหัวเถิก แต่แต่จากเดิมเป็นคาบูนะ จะแปลงเป็น
หัวฉีดครับ
หัวฉีด What the fuck? อันนี้อันนี้คือชื่อ
ใช่ครับ ชื่อร้าน
ชื่อร้านเลยนะ ผมก็จะดูรอบๆก่อนให้ดูรอบๆนี่แปลงเป็นหัวฉีด อันนี้ก็น่าจะเป็นโชว์แพ้
แท้ครับ ช่วงหลังแท้
โชว์ว่า
ตัวว่าแท้ครับ
นี่ ก็จะมีการแปลงชุดใหม่ด้วย ล้อก็จะเป็นล้อล้อ
คอมดาวครับ
เป็นล้อคอมดาว
คอมดาวยิงสายกลาง
ก็คือก็คือมันจะมีก็คือยิงสายกลางก็คือจะมาจาก
มาเลยครับซื้อมามาเป็นอย่างนี้เลยครับ
มาเลย ชุดหนึ่งก็ชุดนี้พัน
พันพันนิดๆครับ
พันนิดๆนะ
พันกลาง
ส่วนจานเบรก
ๆ ก็ตลาดทั่วไปครับ
เป็นจานตลาดทั่วไป
แปดเก้าร้อย
แปดเก้าร้อย
ครับ
เป็นปั๊มนิชิน
ไม่ชินครับ
สายเบรก นิ
ใส่เบรกธรรมดาครับ
นิชินตัวนี้ ราคาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้หักหนี้กันมาครับ
หักนี้กันมาหักนี้กันมานะครับ
หักหนี้กัน
แล้วก็มีตัวล็อกสายเบรก
ครับ
ตัวนี้ก็น่าจะสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ
ตัวนี้สามประมาณสามสี่ร้อยครับประมาณ
สามสี่ร้อย อ่า ส่วนยางเป็นของ
เอ่อวีลับเบอร์ครับวีลับเบอร์ห่อแดง
เป็นวีล็อบเบอร์ห่อแดง ไซส์ยางไม่เป็นตัวนี้นะ
ใช่ครับสองสองห้า
ไซส์ยางเป็นสองสองห้านี่นะครับ จุบลมก็จะเป็นสีม่วงตัด
ครับ
ก็จะเป็นน็อตหัวเฟือง
หัวเฟืองครับ ราชานอต
ต่อไปชุดชุดบน
ยูโฟนครับ
ประกับ
ประกับเอ่อผมได้มาจากกลุ่มซื้อขายอะไรปีเนียม
อืม
เห็นว่าทรงคล้ายมินิ
แต่มันก็มีนี้จริงนะ
ทรงคล้าย ได้มาไม่แพงครับ ในกลุ่ม
ส่วนตัวนี้เลยตัวตัวนี้ผมไม่เคยเห็นนะ
เอ่ออาพิเลียครับได้มาจากญี่ปุ่นเพื่อนไปก็เลยหิ้วกลับมา
อาพิเลีย อ๋ออ๋อเพื่อนไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็หิ้วกลับมา รา
พันห้าร้อยบาท
พันห้าร้อยบาท ก็เบรกปกติเนาะ
ครับ feel feel เดียวกับเบมโบ feel เดียวกัน
อืม จานก็จะเป็นน็อตเครื่องมือ ไอ้น็อตยึดตะกร้า
อายุตะก็เป็นบูธกึ่งมือครับ
นี่นะ ไอ้นี้ปลอกแขนก็คือมาพร้อมกับประกับเลย
ใช่ครับมาพร้อมกัน
ดุมก็เป็นเครื่องตรงรุ่น
ดุมแท้เบิร์กครับ เอส
ส่วนชุดล้อหลังนะครับก็ยังเป็นทรงเดิมเนาะ
เดิมครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ใส่คีนเขาก็ต้องแบบนี้แล้วแหละ
ใช่เน้นเน้นเดิมครับ
คือคันนี้เป็นพักเท้า
ฮายาเตะ
ไฮยาเต้แต่ว่า
แปลงเอง
ที่มาแปลงเอง
ใช่ครับแปลงเองก็ พอใช้ได้ครับ
เพราะปกติแล้วมันก็จะซื้อตามร้านเขาจะแปลงมาให้แล้วนะ
ใช่ครับ
ไอ้ ถ้าเรามาแปลงเองราคาแปลงเองอะคือเราซื้อมาเนี่ยราคาเท่าไหร่
เออ ผมจำไม่ได้ว่าสามหรือสี่ร้อยนี่แหละชุดหนึ่งครบมาเลยอ่ะ
อืม ครบมาเลยแล้วเราก็มา
เอาลูกปืนของเขาสลากของเขาแล้วก็
มาแต่งเองเนาะ
ใช่ครับมามานั่งแต่งเอง
ก็จะเป็นน็อต นะคม ใช่ไหมนะคมเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนโชว่านี่ก็น่าจะเป็นแท้ดูแล้ว
แท้ได้มือสองในตลาดนัดมาครับ
ราคาแรงไหมครับ
อืม ได้มา หลักพันต้นๆเลยครับ
หลักพันต้นๆ
พันต้นๆเลย
แต่แท้แน่นอน
ครับ
ส่วนไซส์ยางหลังนะครับ
เป็นสองร้อยครับ ไอ อาร์ ซี Maxing
สองร้อย ไอ อาร์ ซี Maxing นี่ เห็นไหม ดุมก็ยังเป็น
ดุม
ดุมเดิม
เดิมครับแท้เบิก
จริงๆคันนี้เป็นรถวิ่งส่งส้มตำ
ใช่
เป็นรถวิ่งส่งส้มตำนะครับเพราะพี่เขาแฟนเขาขายพวกส้มตำ อาหารอีสาน ส่วนชิ้นนี้ชิ้นนี้ก็วัดน้ำมันเครื่องธรรมดาเนาะ
ใช่ครับที่มีขายอยู่ในกลุ่มตอนนี้
อืม ครับผม ส่วนคอส่วนท่อเป็นของ
แดงสายสี่ครับ
แดงสายสี่ เป็นผ้าผ้าแบบไหนตัวนี้
ผ้าหมกครับ
ผ้าหมก
คือเสียงแทบไม่มีเลย
อืม คอกี่มิลนะยี่สิบแปดหรือ
ยี่ห้าครับ
ยี่สิบห้าใช่ปะ
ยี่ห้า
แสดงว่าลูกไม่ใหญ่มาก
ห้าสิบหกครับ
และที่พิเศษเลยคันนี้ หัวเถิกมันจะเป็นคาบู
โฮเทลคาบูครับ
แต่คันนี้ได้ทำเป็น หัวฉีดเรียบร้อยแล้ว
หัวฉีดครับ
นี่นะ อันนี้ก็เป็นชุด ลิ้น มีกองหมกไป การแปลงนี่มัน
ก็ได้มาแล้วก็หยิบใส่เลยครับ
โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนมัดเปลี่ยนล้อแม่เหล็กเปลี่ยนมัดไฟถังน้ำมันวางได้เลยครับแล้วก็ชุดสายไฟเดินได้เลย
และหนึ่งเลยไม้ด้านบนตัวนี้ ไม้ชุดนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยปะเพราะว่ามัน
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเบอร์ไมค์จะมีสายไฟมาให้เลย
ต้องเปลี่ยนเนาะ อืม
ใช่ครับมีสายไฟไมค์มาให้ แต่ว่า ก็ชุดสายไฟมาถึงก็ยกเสียบได้อย่างเดียวแปลงตรงสวิตช์กุญแจอย่างเดียวครับ แปลงเพราะว่าสวิตช์ตัวนี้มันเป็นสายสองสายถ้าหัวฉีดมันเป็นสี่สาย
ครับผม อ่า
ครับก็แปลงนิดหน่อย
ค่าแปลงเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับคันนี้
ชุดหัวฉีดผมได้มาไม่ไม่ตึงมากครับ
ไม่ตึงมาก
ใช่
อืม
ไม่ตึง
แต่ถ้าเพื่อนๆอยากถามรายละเอียดเกี่ยวกับการแปลงก็ตามเฟซพี่เขาเลยนะ
ได้ครับติดต่อเข้ามาได้เลย
ไม่แปลงชุดหัวฉีดมานี่ที่ได้มาคือได้ไมค์ตัวบนมาด้วยใช่ปะ
ได้มาครบชุดเลยครับได้ไม้ได้ถังน้ำมันมาถึงผมใส่อย่างเดียวผมใส่แล้วผมก็สตาร์ทเครื่องได้เลย
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็เห็นเห็นพี่เขามี
เซอร์วิโก้อีกคัน
เซอร์บิโก้ก็เดี๋ยว วันไหนพี่ว่างๆผมก็จะขอไปชมหน่อยเนาะ
ครับ
ได้พาเพื่อนๆมาชมด้วย ยังไงก็คลิปนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ฝากเวฟร้อยยี่สิบห้าพี่เขาด้วยนะครับ เกิดเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้า จะมีรถอะไรนำเสนอเตรียมรอชมมาได้เลยครับคลิปนี้สวัสดีครับผม